ส่วนที่เหตุการณ์นี้จังหวัดขอนแก่นรถชนแล้วค่ะคุณผู้ชมรถตู้รับส่งนักเรียนไอ้จังหวะที่จะตีวงเลี้ยวไปชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์จนกระทั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยบาดเจ็บแต่คนขับรถนักเรียนหนีค่ะทีนี้มีสาวคนหนึ่งเป็นพลเมืองดีเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไปให้รถตู้จอดแล้วตามไปเจอนะคะแล้วบอกให้รถตู้เนี่ยกลับไปดูแลอาการผู้บาดเจ็บเดี๋ยวนี้เลย
จอดรถเดี๋ยวนี้ บอกให้จอดรถ
จอดรถจอดรถ
อันนี้คือชนรถหนีนะ
เฮ้ยจอดรถดิชนรถหนีอ่ะ
บอกให้จอดรถ เมื่อกี้ชนน้องเขาล้มจอดรถอย่างนี้เลย
ลุงเบรกรถให้หน่อยคันข้างหลังมันชนรถหนี
จอด ชนน้องเขาล้มเมื่อกี้ไม่คุณไม่จอดไม่ลงไปดูน้องเขาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
มีใบขับขี่ไหมเนี่ย
ขับหนีทำไมลุง
มีครับมี
เอาแล้วทำไมไม่จอด
แล้วทำไมไม่จอดลงดูน้องเขาเมื่อกี้พี่ น้ำใจอ่ะมีหน่อย
ถ่ายวิดีโอไว้ใช่ไหม
ถ่ายค่ะหนูเป็นนักข่าวเองค่ะหนูเห็นเต็มตาเลย
แล้วทำไมไม่จอดดูเขา
หนูอยู่ช่องเคเบิลค่ะ
คุณขับรถโรงเรียนนะครับเนี่ยคุณขับรถโรงเรียนเดี๋ยวเขา
ครับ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 
ยึดไปขับขี่คุณไม่ขับนะ
กลับไปดูน้องเขาเดี๋ยวนี้เลย
ครับครับครับเดี๋ยวผมไปรับนักเรียนก่อนครับ
เอาไปขับขี่
ลุงวนกลับเข้าไปเดี๋ยวผมตามลงไปวนไปดู
ครับเดี๋ยวผมไปรับผิดชอบหรอกครับ
ถ้ารับผิดชอบพี่ก็ต้องกลับไปแล้วคุณลงมาเลย
เอาแล้วลุงหนีทำไมถ้าผมไม่ตามแล้ว
จะไปรับนักเรียน
รับเรียนแต่คุณชนขอบหนูต้องจอด
แต่คุณชนคนอื่นนะ
คนเรามันต้องมีน้ำใจกันบ้างสิพี่
ครับครับ
อันนี้เขาเรียกว่าชนแล้วหนีนะ ยังไงหนูก็เอาพี่ออกข่าวนะคะ
คนที่ขับรถตามไปจนเจอเนี่ยคือคุณสุภาพรนะคะเป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็เธอเป็นผู้สื่อข่าวช่องทีวีท้องถิ่นอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นบอกว่ารถรับตู้รับส่งนักเรียนป้ายทะเบียนนหนูขอไข่7133กำลังจะเลี้ยวขวาเข้าถนนรื่นรมในจังหวะนั้นเองก็ไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงคนหนึ่งจนล้มแล้วก็ขับหนีเธอก็เลยขับตามแล้วก็ถ่ายคลิปสุดท้ายเนี่ยตามถ่ายป้ายทะเบียนได้แล้วก็ตามมาดักรถตู้คันนี้ได้แล้วก็บอกให้เขากลับไปรับผิดชอบแต่ตอนแรกคนขับรถบอกว่าเดี๋ยวขอไปส่งนักเรียนก่อนเดี๋ยวขอไปส่งนักเรียนก่อนเดี๋ยวค่อยขับไปดูแต่เธอก็ไม่ยอมนะคะเธอก็อยากให้เขากลับไปดูคนบาดเจ็บเพราะว่าคนบาดเจ็บเขาล้มกลิ้งอยู่ที่พื้นถนนจนสุดท้ายคนขับรถตู้ถึงยอมกลับไปดูคู่กรณีล่าสุดเราตามความคืบหน้าเรื่องทางคดีนะคะผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นบอกว่ามีการเรียกสอบคู่กรณีทั้งสองฝั่งแล้วก็คือฝั่งคนขับรถตู้กับทางฝั่งสาวขี่มอเตอร์ไซค์ที่รับบาดเจ็บที่ชื่อว่าสุ ที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่ารัตนกมลพันธ์เบื้องต้นทางฝั่งนายสุนิรัตน์คนขับรถตู้ก็ยอมรับว่าตัวเองชนจริงๆยอมจ่ายค่าสินไหมชดเชยให้ 9,000 บาทให้กับคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่บาดเจ็บตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สินมีความผิดตามพรบจราจรก็ระวังโทษปรับไปทางฝั่งคนก่อเหตุก็ยินยอมจ่ายค่าปรับ400 บาทแล้วก็จ่ายค่าเยียวยาให้กับคนบาดเจ็บ 9,000 ค่ะ
แต่ที่มันน่าตกใจคือมันเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนนี่สิจริงๆแล้วคุณรถตู้รับส่งนักเรียนควรจะต้องขับรถยิ่งต้องเคารพกฎจราจรให้มากกว่านี้
ค่ะ แล้วตอนที่ขับหนีน่ะขับมาอย่างเร็วนะแล้วบางช่วงน่ะผ่านตลาดผ่านพื้นที่ชุมชนด้วยแต่สุดท้ายไปรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคนเจ็บแล้ว
ไกลเลยนะ ใช่ ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ